คนคะปังไม่ไหวค่ะตอนนี้นะคะ
ต้มยำอีกถุงหนึ่ง
เข้าไปในร้านไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห แกงป่า
ค่ะทอนหกสิบ
นี่
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ทอนทอนหก
อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาท ถ้าเป็นปลาหมึกก็ห้าสิบบาทนะคะพะโล้สามชั้น
อันนี้ทอนให้ ได้ค่ะ
นี่ค่ะพะโล้สามชั้นนะคะ
อ่า จ้า
เมื่อสักครู่นี้พูนนะ ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ
ของร้านเราก็คือเป็นอาหารทะเลที่ราคาย่อมเยา
ค่ะ ย่อมเยา
อ่า
นะคะ
ลูกค้าก็คือหลากหลายสามารถทานอาหารทะเลราคาไม่แพงตามท้องตลาดได้
แกงส้มหมึกเนาะ
อ๋อค่ะ แล้วก็เห็นว่าพริกแกงทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พริกแกงทำเองด้วย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดใหม่นาเกลือค่ะ ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านข้าวแกงหรือร้านกับข้าวนั่นเองนะคะ เขาทำไว้หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ ร้านนี้บอกว่าพริกแกงทำเองเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นั่นคือร้านกับข้าวคุณเก๋คุณวัดค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรคะ
เอาปลาข้างเหลือง
ปลาข้างเหลืองหนึ่ง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่
ปลาข้างเหลืองเรียบร้อยค่ะปืนอยู่ข้างในค่ะปืนแก๊สอยู่ข้างใน
โห เมื่อสักครู่นี้กับข้าวพูนๆนะ ตอนนี้คือนี่ทุกคน บางอย่างจะหมดแล้ว แกงมัสมั่นจะหมดแล้วนะคะ
น้ำป่าลูกชิ้นปลาซี
อือหือ
ดูก่อนได้เลยค่ะ
มัสมั่นกับ
ค่ะ
น้ำป่าลูกชิ้นปลาซี
อ่า
ตอนหกสิบบาทครับ
ค่ะ
โอ้โหเยอะมากๆ
ได้ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ คุณผู้ชายชื่อคุณวัดนะคะ แล้วก็แม่ค้าชื่อคุณเก๋ด้านนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ฮะ นี่
ได้ค่ะหมูกระเทียมห้าสิบ
อ๋อ
อาหารที่สั่งไว้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
นี่
ค่ะ confirm หน่อยพ่อ พะแนงลาบ
ได้ครับได้ครับ
เยอะมากเลยกับข้าวอะทุกคน
มามารับอาหารกี่โมงครับ
อ่า
ลูกค้าลุมล้อมเลยค่ะตอนนี้นะคะ
แปดโมงครึ่งได้ครับผมได้ครับ
นี่
ครับสวัสดีครับ
อย่างเดียวนะ ขอบคุณมากค่ะได้เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ยี่สิบอย่างได้ไหมคะเนี่ย
สิบสามอย่างค่ะ
ยี่สิบสามอย่าง
สิบสามค่ะ
อ๋อ สิบสามอย่างนะคะ นี่ปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะทุกคน
จ้า
เมื่อสักครู่นี้พูนนะ ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ
ปัง
หมูกระเทียมค่ะ
ต้มยำอันนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ
อันนี้ก็เป็น ผัดนี้จะเป็นผัดบรอกโคลีกุ้งค่ะ
ผัด ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นผัดขะแหนงหมูกรอบค่ะก็เหลือแค่นี้ละเติมมาสามกับสามถาดเหลือ
ผัดขะแหนงหมูกรอบ โอ้ ขายดีใช่ไหมคะงั้น
อ่า
แกงป่าลูกชิ้นปลาอินทรี
ใช่ค่ะ เนี่ยเป็น
อันนี้ค่ะ
ปลา อันนี้จะเป็นเอ่อปลาข้างเหลืองราดพริกค่ะเป็นหรือเป็นผัดพริกขิงค่ะอ่า
ข้าวหมึกผัดผงค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะ
อ้าว
ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
พะโล้ทุกคน
ใช่
พะโล้นะคะ เป็นพะโล้สามชั้น
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะพะโล้สามชั้นนะคะ
ใช่
น่าทานมากเป็นจับฉ่ายค่ะ
ก็เป็นฉับชายอ่า
เป็นจับฉ่าย
แล้วก็นั่นค่ะต้มถั่วกระดูกหมูอ่า
อ่า
ใส่ไชโป
ต้มถั่วกระดูกหมูใส่ไชโป๊นะคะ
๊
อันนี้คือของกินโบราณเลยนะ ต้มโบราณเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ นี่เป็นต้มยำปลากระพง
จ้ะต้มยำปลากระพงจ้ะ
นะคะต้มยำปลากระพง อืมนะคะ
จ้าและนี่ก็จะเป็นแกงส้มผักบุ้งปลาสีกุลค่ะใช
แกงส้มผักบุ้งนะคะ
่
ราคาเริ่มต้นกี่บาทคะ
เริ่มต้นที่สี่สิบค่ะ
เริ่มต้นสี่สิบบาทนะคะ
ใช่
ร้านนี้เขารับเฉพาะเงินสดนะคะทุกคน อ่า
อันนี้ทอน
อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาท ถ้าเป็นปลาหมึกก็ห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ทอนให้ อันนี้ทอนหกสิบ
นะคะ อ๋อ อ่า แกงป่าแกงป่า
ค่ะทอนหกสิบ
นี่
ขอบคุณมากค่ะ
ปลาหมึกเนาะหมึกมีแล้ว
นะ ค่ะปลาหมึกเพิ่มอีกอันนึงมันตักให้
อ่า
ปลาหมึกเนาะ
ค่ะ
เขาก็ช่วยกันทำนะคะ เก็บเงินอะไรอย่างนี้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
ทอนสิบบาท
ค่ะ
นี่ นะคะ อ่าเนี่ยดูต้มยำกันค่ะทุกคน
จ้ะพอสิบบาทค่ะของใครคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ต้มยำนะคะ
หกสิบจ้ะ
โอ้ต้มยำปลากระพงหกสิบให้กันชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่แล้วซ้อนสองด้วยนะ
ค่ะ
โอ้
เก๋เดี๋ยวทำน้ำต้มยำ
พอค่ะพอพอพอ
ขายดีมากๆจ้ะทุกคนจ๋านี่
ต้มยำกับอะไรจ๊ะ
จ้ะแกงป่าสองถุงได้ค่ะ
แกงป่าสองถุง
แกงป่าสองถุงได้ค่ะเพิ่มก็เป็นร้อยห้าสิบจ้ะแล้วป่าสองได้จ้ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ตั้งร้านเสร็จบ่ายสองค่ะจนถึงสองทุ่มค่ะ
บ่ายสองถึงสองทุ่มทุกวันเลยนะคะนี่ทุกคน โอ้โหลูกค้าเพียบเลยนะคะ
ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ เอาหมึกกับจับไก่ค่ะนี่ค่ะทอนค่ะอ้าวแม่รอแล้วเหรอ
แกงป่าแล้ว แล้วก็มัสมั่น
จ้า จ้ะปลาหมึกหนึ่งชิ้นค่ะ
หนึ่งชิ้นแล้วก็มันด้วยลูก
อ่า
มันหมดแล้ว เอาเอาสองถุงได้ค่ะได้
เอาไปสองถุง ได้ครับ
เอาสองชิ้นได้แล้วก็มีปลาหมึกเนาะปลาหมึกมีแล้วค่ะแม่มีแกงป่าปลาหมึกแล้วก็มัสมั่นสองจ้ะจ๋า
กับไข่แกงส้ม
หมึกหมึกไข่ส้มอ๋อหมึกกับไข่แกงส้ม
ได้ยินผิด
ฮัลโหลเพิ่มด้วย
ได้ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยมีอยู่แล้วครับเติมน้ำไหม
ฮะ มีมีปลาหมึกอีกแม่อือฮึ
เก้าสิบร้อย
อ่า
ร้อยสี่ร้อยแปดร้อยแปด
นี่
อือฮึ
แปดสองมีแล้วลูกพะโล้มี
แกงส้มแกงส้ม
เนื้อเหรอเขาเพิ่มนะ
แล้ว
นะคะ
เขาเพิ่มอีกถุงเหรอ
อ่า
ไม่เอาอันนี้นะคะ จ้ะจ้ะรับทราบแล้วค่ะ
อ๋อไม่เอาหมึกนะ มี พะโล
หนึ่ง้สอง
แกงป่าแล้วก็มัสมั่น
จ้า
ก็สิบ
สองศูนย์เก้า
อ่า
เก้ากับแปด
อันนี้แกงส้มด้วยเนาะ
จ้ะร้อยสามสิบบาทจ้ะ ค่ะ
อันนี้ร้อยสามสิบแบงค์ห้าร้อย
จ้ะร้อยสาม
โอเค
ขายมากี่ปีแล้วจ้ะเนี่ย ขายมา ถ้ารวม
เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
แกงส้มกับ
ที่เด็ดของร้านเราคืออะไรอะคะ
ของร้านเราก็คือเป็นอาหารทะเลที่ราคาย่อมเยา
ค่ะ ย่อมเยา
อ่า
นะคะ
ลูกค้าก็คือหลากหลายสามารถทานอาหารทะเลราคาไม่แพงตามท้องตลาดได้
แกงส้มหมึกเนาะ
อ๋อค่ะ แล้วก็เห็นว่าพริกแกงทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จ้ะ
พริกแกงทำเองด้วย โอเค ถ้าใครมาที่พัทยานะ ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ
ขอแกงส้มจ้ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวขอดูใหม่ อ่ะ
ได้เลยจ้ะ
หมึกกับอะไร
หมึกอย่างเดียวค่ะ
หมึกอย่างเดียวได้ก่อนอ่ะไปเลย
อ่ะอ้อมมด
อ่ะได้แล้วค่ะหมึกห้าสิบเดี๋ยวของพี่หมึกกับแกงส้ม
อันนี้เป็นพ่อแม่ลูกกันหมดเลยปะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้พ่อนี่แม่นี่หนูลูก
แม่ ลูก แล้วก็อันนี้คะ
อันนี้เป็นน้าค่ะใช่ผู้ช่วยผู้ช่วย
อ๋อคุณน้าช่วยกันอืม นี่นี่คุณลูกนะคะ ชื่อน้องชมพู
ค่ะ
<laughs> อุ้ย
เดินมาทักทายได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขยันกันแบบทั้งครอบครัวเลยนะคะทุกคน
เจ้าของ
นี่ตอนนี้ลูกค้าลุมอยู่นะตอนนี้
แกงป่าเพิ่มอีกหนึ่งจ้ะ
คนคะปังไม่ไหวค่ะตอนนี้นะคะ
ต้มยำอีกถุงหนึ่งอ่ะพี่ต้มยำอีกถุงหนึ่งอันนี้ทอนสิบบาท
เข้าไปในร้านไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้โอ้โห คนเยอะมากๆนะคะ
ตัวเอง มารายแรก ใช
มอง่ไม่เห็นร้านแล้วตอนนี้ที่แรกกับข้าวแบบเยอะมากๆเลยนะคะ
มาเป็นคนแรกเลย
อันนั้นเกขอต้มยำ
แล้วแบบพวกของทะเลอะไรเขาก็ขายดีนะปลากระพงต้มยำปลากระพงอะไรเขาก็ขายดีนะคะ
ขนงเรียบร้อย
อ่า
จ้ะแป๊บนึงนะคะ
ของจากก๊อฟ
ขนงก็มีแล้วนะของหนูน่ะ
เราดูภาพมุมไกลๆนะคะ
นักเกขอต้มยำหน่อยจ้าถุงหนึ่ง
จ้ะ
เพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้เลยตอนนี้
ขนง
เชิญค่ะ เอต้มยำ ต้มยำปลาขายดีนะ
ที่ถือแอปเปิล
อ่ะ
ครับหมึกกับแกงป่า
อันนี้ละอย่างเดียวเนาะต้มถั่วอย่างเดียว
ต้มถั่วเนาะ จ้ะอันห้าสิบบาทให้
แล้วก็มีหลากหลายภาคส่วนนะคะ
ไม่ไม่ทอนลูก
ในเนื้อปลานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ด้านหลังแม่ก่อนนะ
ได้จ้ะ
แป๊บนึงนะขอต้มยำให้พี่เขาก่อนเขาสั่งไว้ก่อนแล้ว เขาจ่ายตังค์แล้ว
ต้มจับฉ่ายค่ะ จับฉ่ายก็ขายดีนะ อ่า
กับไข่ไข่พะโล้ ตั้งใจกับไข่พะโล้
จ้า อ่า
ไว้เพิ่มเลยค่ะ
ค่ะพี่
นี่กับหมู
หมูกระเทียม หมูกระเทียม
จับขายพะโล้แปดสิบบาทจ้า
ขาย ขายคุณพ่อวัดบ้าง <laughs> นี่
ทอนยี่สิบจ้า ทอนยี่สิบ
ค่ะเอาเอาค่ะดิ อ่าไข่
แกงป่ากับ
แม่ค้าเขาแบบว่า
มาจาก
แกงป่ากับหมูกระเทียม
อัธยาศัยดีนะคะแล้วก็แบบไม่โมโหฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยขายดี
แปดสิบบาทจ้าแกงป่าหมูกระเทียมจ้า
นะคะ
เลือกเลย
ว้าว
ของบูธเรียบร้อยครับ
โอ้แล้วลูก
มีข้าวไหมคะ
ข้าวต้องแบ่งกันทำมาหากินครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
หมึกกับอะไรจ๊ะ
อ่ะชิมชิม อ่ะ นี่แกงป่านี่ทุกคน
หมึกกับปลาลูก
อืม นะคะ
หมึกกับปลาค่ะแม่
พะโล้พะโล้ นะคะ
แล้วของพี่เสื้อขาวจบไหมเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยจ้าเก้าสิบบาทค่ะพี่
กำลังเคลียร์ครับ
ขอบคุณนะคะซื้อของเก้าสิบแบงค์พันจ้า
เก้าสิบเนาะเก้าร้อยสิบบาทก่อน
จ้า มือมัน
ครับผม
เดี๋ยวเขาก็ตักไว้รอลูกค้านะคะ
อุ้ยไม่เอาอย่างอย่าง
ค่ะเก้าร้อยสิบบาททอนจ้ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวช่วงคนลุมนี่คือแบบคนลุมเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินน้ำเลย
กับข้าวนี่ฝีมือใครอะคะ
ทั้งคู่เลย
อ๋อทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยเคยเป็นแบบว่าพ่อครัวอะไรที่ไหนมาก่อนปะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นแบบ family เลย
อ๋อ
พ่อขายน้ำพริกแกง
พ่อเขา อ๋อ
คือ
มาจาก
ส่วนตัวผมเป็นคนทำน้ำพริกแกง
อ๋อ
อ่าส่วน
พ่อทำพริกแกง
ปรุงอาหารก็คือคุณเก๋ครับ
คุณแม่อ๋อคุณเก๋
มาจาก
อ๋อสูตรมาจากคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต่อยอดมา
อ๋อ ต่อยอดมา
ต่อยอดมาครับ
ขายสูตรไหมจ๊ะ ขายสูตรทำกับข้าวไหมเผื่อมีคนสนใจซื้อ ซื้อสูตร
ก็ ถ้าใครอยากเรียนอะไรก็
ติดต่อเข้ามาได้
แนะนำได้นิดหน่อย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
แขนงปลาหมึกนะคะพี่
แบ่งๆกันทำกินได้
โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะคุณวัด
ถูกต้องเรียบร้อยค่ะเก้าสิบบาทจ้ะ
สุดยอดอ่ะแต่ขออนุญาตดูนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ โหเผลอแป๊บเดียวลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน
ม่วงหรือขนงค่ะ
นี่เดี๋ยวขอดูนี้หน่อย
ม่วงขะแหนง
ราดพริกม่วงราดพริก
อ่า
ม่วงราดพริกนะ
ม่วง
ขอราดพริกหน่อยลูก
จ้ะ
อันนี้นี่นี่
แกงส้มผักบุ้ง
อันนี้แกง
อือหือ
จ้า
ม่วงราดพริกขนงค่ะ
เหลืองจ้า ขะแหนงด้วยเหรอ
อ้าวเมื่อกี้มีขนงไหม
มีม่วงราดพริกนะ
อันนู้นนะจ๊ะ
อืม
ฮะขาดขะแหนง
ขนง
โอ้ยคุณลูกคล่องมากๆเลยนะคะ
ตับชาย
เออแม่เลย หมึกด้านหลังหนึ่ง
จ้า
อ่า
ปลาหมึกหนึ่งค่ะ
หมึกด้านหลังถุงหนึ่ง
จ้า จ้ะ
นี่น่ากินนะ
อันนี้แขนงกับอะไรลูก
แกงป่าเนาะขนงเพิ่มเลยไหมคะ
ปลาปลา
ขนงมีของใครไหมเอ่ย
ป่าก็คือแกงป่าปลานะคะ นี่
จ้ะ
ขอหมึกด้านหลังด้วยจ้า
แกงป่าอย่างนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบบาทนะคะอ่า
จ้าอันหนู
อันนี้เก้าสิบบาทจ้า
นี่นี่นี่ทุกคนเขาช่วยกันแบบอุ้ยคล่องมา
เก้าสิบทอนสิบบาท
ค่ะน้าอ้อมมัดเลยค่ะ
กนะคะ
อ๋อได้ไหม
แล้วเดี๋ยวของป๋าเผือกเอาแกงส้มพิเศษถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ
ของหนูราดข้าวได้ไหมจ๊ะ
อ้าวได้ค่ะ
ค่ะ
จัดเลยจัดเลยเข้ามาตักละ
พอว้าจัดให้หนูหน่อยค่ะ
ช้อนไหมผม
หมึกผัดไข่เค็มก่อนเลยโมอะ
เอาหมึกหมึกผัดผงกะหรี่ก่อนเลยนะ
อันนี้
ค่ะอ๋อผัดผงกะหรี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อผัดผงกะหรี่หนูก็นึกว่าผัดไข่เค็ม
อ่า
บาทจ้าลูกพูทอนห้าสิบ
ผัดผงกะหรี่อ่า
แล้วก็
จ้าแกงป่า
เอานี่ก็ได้ค่ะอันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ปลาข้างเหลือง
ปลาข้างเหลืองอ่าโอเคพอแล้วค่ะ
แล้วก็
พอแล้วค่ะ
เรามือหนัก
มือหนัก
ฮัลโหลไหม
อืมหมูกระเทียมก็ได้ค่ะพ่อ
หมูกระเทียม
ตอนห้าสิบยัง
ค่ะนิดหน่อยพอนะคะ
ยังไปแล้วนะได้แล้วคนไหนอ่ะ
พ่อมือหนักอ่ะ
ไปแล้ว
พ่อมือหนัก
พ่อเป็นคนที่ตักตักอาหารให้เยอะๆกลัวลูกค้าไม่อิ่ม
ดู
นักเอกของแกงป่าจ้า
ดูหมูดูอะไรก็รู้ว่าชิ้นใหญ่นะคะนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ
อันนั้นเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
หนึ่งเนาะอ่ะมะม่วงมีแล้วค่ะ
นี่อ่ะได้แล้วค่ะแม่โอ้โห
นักเอกของแกงป่าจ้า
ทุกคน แม่ บอกให้ชิมอย่างนี้ให้หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เดี๋ยวโมเริ่มจากหมึกผัดผงกะหรี่ก่อนเลยค่ะ โอ้โห เราเริ่มคลิปไปด้วยหมึกผัดไข่เค็มตลอดเลยที่แท้เป็นหมึกผัดผงกะหรี่กินเลยค่ะ อืม อือหือ เข้มข้นถึงเครื่อง หอมผงกะหรี่ หมึกเด้ง เค็มๆ หวานๆ นิดๆ หอมๆ นะคะ อืม อืม แกงปลาข้างเหลืองบ้าง อืม อือหือ ปลากรอบมาก อืม อืม เหมือนปลากรอบอ่ะ อร่อย หวานหวานหอมพริกแกง อือหือ อืมดูชิ้นหมูกระเทียมดิ อืม อืม อันนี้หอมพริกไทย อันนี้หอมพริกไทยแล้วก็แบบมีความแบบ ไม่เค็มไปอ่ะ อร่อย อืม อืม พะโล้พะโล้ อือหือ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ร้านหน้าอยากให้ถ่ายร้านอะไรนะคะ บอกโมมาได้เลยนะคะ ขอเป็นร้านเด็ดๆ ร้านเก่าแก่ร้านถูกๆนะคะ ร้านแปลกๆบอกมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.